สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ทางร้านก็จะมานำเสนอนะครับเป็น Red Dot Seymour ของแบรนด์ Visionking นะครับ ตัวนี้เป็นของบริษัทแบรนด์ Visionking นะครับนะเป็นของแท้นะครับเป็น dot คุณภาพสูงราคาถูกนะครับก็เกรดเดียวกับพวก Vector Optics นะครับนะ ติดพวกปืนลูกซองนะฮะตัวนี้เหมาะสำหรับติดพวกปืนยาวนะพวกปืนลูกซองนะฮะเบอร์สิบสองเบอร์ยี่สิบนะฮะหรือพวกปืนอัดลมอัดแก๊สปืนหน้าไม้นะครับนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับ ตัวแรกจะเป็น dot Seymour Visionking ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งคูณสามสิบนะฮะ ตัวนี้ขนาดหน้าเลนส์นี่สามสิบมิลนะครับปรับความเข้มของแสงเนี่ยได้ ห้าระดับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟจุดแดงนะฮะท่านสมาชิก จุดแดงจุดเขียวฮะ ตัวนี้ขนาดหน้าเลนส์เนี่ยสามสิบมิลนะครับนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซ้ายขวา ตัวนี้ใช้เหรียญหรือว่าไขควงนะเวลาปรับหมุนนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวปรับ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำ เนี่ยปรับสูงต่ำ ตัวนี้เป็นช่องรางถ่านนะฮะ ตัวนี้ขนาดของเขานะครับ น้ำหนักเขานะน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กรัม ยาวอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบห้า เก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ความสูงของเขาอยู่ที่เก้าสิบ หกสิบห้า หกสิบ ความสูงนะฮะ หกสิบ หกสิบ หกสิบเจ็ดนะฮะ หกสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ท่อสามสิบมิลนะฮะ ตัวนี้รางเนี่ยมีให้เลือกใช้งานอยู่สองขนาดนะครับ มีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับนะฮะ แจ้งมาทางร้านจัดให้นะครับ ตัวที่สองนะฮะ ตัวนี้จะเป็น ดอทซีมอ หนึ่ง คูณยี่สิบสองคูณยี่สิบสาม ขนาดหน้าจอเนี่ยความยาวก็อยู่ที่ สามจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะฮะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ซ้ายขวานะฮะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับเนี่ย ตัวนี้เส้นเลนก็จะมีอยู่สี่แบบนะครับ มีจุดแดงกากบาท แล้วก็รูปดาว แล้วก็ วงกลมจุดแดงนะครับ ไฟก็จะมีอยู่สองสีนะฮะ สีเขียวกับสีแดง ปรับความเข้มของแสงได้ ห้าระดับ ตัวนี้เป็นแบบหรี่ไฟนะฮะ ตัวทีครับนะฮะ ตัวนี้เป็นแบบหรี่ไฟนะฮะ สว่างมากสว่างน้อยนะฮะ ตัวนี้เป็นช่องรังฐานนะครับ ตัวกล้องนี่อัดแก๊สนะครับ เนี่ยก็จะมีซีลยางนะฮะ กันน้ำได้นะฮะ อัดแก๊สกันหมอกกันฝ้าได้นะครับ ตัวกล้องนะฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะมันอยู่ใกล้นะครับ จริงๆแล้วก็จะคมนะระยะสัก ห้าเมตรขึ้นไปเนี่ยคมกิ๊บเลยนะฮะตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีแบบจุดแดง ก็มีแบบจุด กากบาท ดาวนะฮะแล้วก็วงกลมจุดแดงนะครับ ไฟก็จะมีสองสีเหมือนกันนะฮะนี่เห็นไหมฮะ เขียวแดงนะฮะไฟเขานะฮะ ปรับความปรับความเข้มปรับความเข้มของแสงได้ เร่งแบบเร่งเอานะดีเอานะฮะ นี่ครับ ตัวนี้นะฮะรางเนี่ยมีเลือกใช้งานสองขนาด มีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับปรับ ปรับตัวนี้เป็นตัวปรับเส้นเล็งนะฮะนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ปรับซ้ายขวานะฮะสูงต่ำนะฮะ น้ำหนักเขานะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กรัมนะฮะน้ำหนัก ความยาวนะฮะ ประมาณอยู่ที่แปดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดมิลลิเมตรนะฮะความยาวของเขานะฮะ ความสูงนะฮะอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบสี่นะครับห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบสามมิลลิเมตรนะครับนะฮะ นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดนะน้ำหนักเขานะครับ สวยงามนะฮะตัวนี้หน้าจอก็จะใหญ่ ติดลูกซองสวยนะตัวนี้นะฮะ ตัวที่สามนะครับ ดอทซีมอ ก็หนึ่งคูณยี่สิบสองคูณสามสาม เส้นลิงเหมือนกันนะฮะเส้นลิงเนี่ยสองตัวนี้เส้นลิงเหมือนกันจะต่างที่ขนาดและน้ำหนัก ตัวนี้เขาจะเป็นปรับ step ได้ห้า step นะฮะ ตัวนี้ใช้แบบหรี่เอาไฟตัวนี้ใช้แบบหรี่ไฟนะฮะ หรี่เอานะฮะหรี่สว่างมากสว่างน้อยนะฮะตัวนี้ปรับเป็น step เนี่ยมีห้าระดับมีห้า step หนึ่ง สองสามสี่ห้าเห็นไหมปรับแสงในห้าระดับ เส้นเล็งก็เหมือนกับตัวแรกนะครับ มันจะใกล้ไปไหน เนี่ย เนี่ย เส้นเล็งเส้นเล็งก็เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยก็จะมีสองสีแหละมีเส้นเล็งอยู่ สี่แบบสีลายแล้วก็จะมีไฟสองสีเขียวแดง ปรับความเข้มของแสงเนี่ยได้ได้ห้าระดับนะครับ ตัวนี้หน้าจออยู่ที่ หน้าจอนี้นะฮะเป็นจอพาโนรามานะหน้าจออยู่ที่ สามสิบสามมิลลิเมตรนะครับความกว้างความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตร นะครับตัวนี้ก็ เป็นช่องหลังฐานนะฮะ ตัวกล้องนี้นะฮะอัดแก๊สนะครับ กันน้ำนะฮะกันหมอกกันฝ้าได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะฮะตัวนี้ปรับปรับซ้ายขวานะ ตัวนี้เป็นตัวปรับเส้นเล็งนะฮะเห็นไหมฮะ นี่เขาจะมีจุดให้เลือกใช้งานเห็นไหม นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะปรับแสงนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายซ้ายขวาสูงต่ำ รางเนี่ย มีให้เลือกใช้งานอยู่สองขนาดนะครับมีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับนะฮะ แกล้งมาทางร้านจัดให้นะครับ น้ำหนักเขานะตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองกรัมนะครับ ความยาวเขานะฮะ แปดสิบมิลลิเมตรนะครับ แปดสิบมิลลิเมตร ความสูงเขานะฮะ ห้าสิบสามนะครับห้าสิบ ห้าสิบสามมิลลิเมตรนะครับ ก็เกรดเดียวกับพวกเวกเตอร์เลยนะฮะแต่ราคาก็ถูกกว่าเยอะเลยนะฮะ ทนทนแรงมีคอยได้นะครับได้ได้สูงมากนะครับ ของแถมก็มีผ้าเขานะฮะคู่มือเขาแล้วทั้งทั้งสองสามตัวนี่แหละมีผ้ามีคู่มือให้แล้วก็ใบรับประกัน มีปากกา L ด้วยนะฮะแถมปากกา L ด้วยนะครับ แล้วจะมีฐานมีอะไรครบเลยนะฮะ เนี่ยใช้ฐานเป็นฐานสองศูนย์สามสองนะฮะ อ่าก้อนเนี่ยจะทางทางร้านจะแถมให้สามก้อนนะนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์แถมให้ อ่าสำหรับสมาชิกนะครับแถมให้เพิ่มเติมนะครับ นะฮะก็จะมี อ่า ให้เลือกใช้งานนะครับให้เลือกให้เลือกเอานะฮะว่าใช้แบบจะแถมแบบไหนจะเอาแบบไหนนะฮะแถมชุดเดียวนะฮะ นะครับแถมไฟฉายนะฮะหรือว่าจะเอาเป็นเลเซอร์นะฮะ ของแถมนะ นะครับต้องเลือกนะฮะว่าจะเอาเลเซอร์หรือไฟฉายนะครับ ทางร้านแถมให้ชุดเดียวนะฮะ นะฮะ ถ้าไฟฉายก็แจ้งมาทางร้านจัดให้นะครับหรือจะแถมเป็นเลเซอร์นะฮะก็แจ้งมาทางร้านจัดให้ แถมให้ชุดเดียวนะฮะท่านสมาชิกนะครับเลือกเอาระหว่างไฟฉายกับเลเซอร์ชี้เป้านะฮะ นะฮะ เลเซอร์นี่ก็จะมีรางขนาดสองแบบมีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับนะฮะแล้วก็ เป็นไฟฉายก็จะมีฐานชาร์จแท่นชาร์จให้นะครับนะ นะครับ สำหรับราคาเขานะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวตัวที่หนึ่งนะฮะ ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับนะฮะ ตัวที่สองก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวที่สามก็ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับนะครับสินค้านะฮะ ถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนนะครับทางร้านเคมนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับท่านสมาชิกนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะฮะ ครับ ก็รายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าติดต่อทางร้านก็ ในเว็บไซต์เรานะฮะหรือว่าติดต่อซื้อ ใน Lazada ของเรานะฮะของนะฮะ ถ้าติดต่อซื้อใน Lazada ก็ขีดเขียนกันว่า เอ พี ขีดเก้าเก้า Shop นะครับทางซื้อของใน Lazada นะครับ YouTube ของเรานะแล้วก็ตรงนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับก็เขียน แอท เอ พี เก้าเก้า Shop ติดต่อมานะครับนี่เบอร์ติดต่อนะครับของทางร้านนะครับหรือว่าท่านไหนมีเวลานะครับนะก็สามารถเข้ามารับชมสินค้าของร้านเรานะที่คลองถมเซ็นเตอร์นะฮะ นะครับถ้ามาไม่ถูกก็โทรโทรมาสอบถามทางได้นะครับนะครับขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ